ในยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การศึกษาด้านวิชาชีพไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วนะครับ ผู้เรียนอาชีวะจำเป็นต้องมีทักษะในการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อนำความรู้ไปต่อยอด สร้างอาชีพ สร้างเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษานะครับข้าพเจ้านะมีความตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา คือกลไกสำคัญนะครับที่ขับเคลื่อนผู้เรียนจากผู้ปฏิบัติสู่เจ้าของกิจการ เราจึงได้กำหนดแนวทางพัฒนาการบริหารศูนย์บ่มเพาะของเราเนี่ยอย่างนี้ครับ 1. บูรณาการศูนย์เข้ากับหลักสูตรและการเรียน ผู้เรียนนะครับต้องได้ลงมือทำจริง ผ่านกิจกรรมธุรกิจจำลองหรือขายสินค้านะครับ เชื่อมโยงกับรายวิชานะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกงานและชุมชนรอบข้างอย่างเป็นรูปธรรม อันที่สองครับ เสริมสร้างเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครู นักธุรกิจท้องถิ่นศิษย์เก่า และก็หน่วยงานพันธกิจต่างๆ ให้คำปรึกษาวิเคราะห์แผนธุรกิจและสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนเริ่มต้นนะครับ อันที่3นะครับ วางระบบประเมินผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะมีเกณฑ์ชัดเจนครับในการติดตามผลลัพธ์ เช่นจำนวนผู้เรียนที่ประกอบธุรกิจจริง รายได้จากกิจการ พร้อมยกระดับการจัดศูนย์ให้มีความทันสมัย และสอดรับกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวะวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ไม่ใช่เพียงพื้นที่ฝึกงาน แต่คือเวทีเปลี่ยนนักเรียนอาชีวะให้กลายเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่กล้าคิดกล้าเริ่มและกล้าทำครับสวัสดีครับ